สวัสดีค่ะ มากินข้าวกับตำบักม่วงเด้อค่ะพี่น้อง ตำมะม่วง เป็นบักม่วงป่าค่ะ เป็นมะม่วงป่านะคะ ตำบักม่วงแซ่บๆ กินกับปิ้งปลาค่ะ ปิ้งปลาแห้งค่ะพี่น้อง เป็นปลาขาวสร้อยค่ะ ปิ้งปลา แล้วก็ไข่เจียว กินกับข้าวเหนียวนี่แหละค่ะพี่น้อง ปิ้งปลาแห้งค่ะ เป็นปลาเขื่อนค่ะพี่น้อง ปลาเขื่อนแม่น้ำปาวนะคะ เขื่อนลำปาว อันนี้ก็ตำบักม่วง ตำบักม่วงป่าบ้านเฮาเนี่ยค่ะพี่น้อง แซ่บๆ ค่ะ ตำใส่น้ำปลาแดกนี่แหละค่ะ ตำบักม่วงป่า แล้วก็ทอดไข่ค่ะ ทอดไข่ธรรมดา ทอดไข่เจียว ทอดแบบบ้านๆ นี่แหละค่ะ